Tidak ta. Tidak Tidak ta. Heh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 e. Ji, ta. Heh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 e. ji, ta.

นี่อัลก้ามีผมด้วยนะออลก้ามีผมค่ะไอหนูมีผมแล้วค่ะนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่มีผมด้วย <c oughs> จะเอ๋อันนี้อันนี้อะไรเอาไหม <c oughs> เอาไหมคะอันนี้จับเร็วจับเอาให้ได้เลยนี่ไงนี่จับได้แล้วค่ะจะเอ๋ <c oughs> <laughs> <丁> <laughs> 嘿嘿嘿嘿嘿，嘿嘿鸡，嘿嘿嘿嘿嘿嘿，嘿。